แพรว Charity 2020 ครับ คือตัวคชาเองเนี่ยมีโอกาสได้ร่วมงานกับแพรวมาหลาย ๆ ปีอยู่แล้วครับ แล้วก็ปีนี้มีโอกาสได้ร่วมงานกับแพรวอีกครั้งหนึ่งก็รู้สึกดีใจครับ เพราะว่าในทุก ๆ ปีเนี่ย ที่ได้มาร่วมงานกับแพรวเราก็จะได้เจอแฟน ๆ ได้มาร่วมทำบุญกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะแล้วพี่คชามีโอกาสได้ไปทำบุญที่ไหนบ้าง
อะไรนะครับ
มีโอกาสได้ไปทำบุญที่ไหน
มีโอกาสได้ไปทำบุญที่ไหนบ้างช่วงที่ผ่านมาใช่ไหมครับ ช่วงที่ผ่านมาผมไปนครพนมครับ
อืม
กับคุณแม่แหละ คุณแม่อยากไปไหว้พระ แล้วเป็นช่วงที่เราว่างพอดีเราก็เลยแบบ โอเค ไปด้วยกัน
อยากให้พี่คชาเชิญชวนแฟนๆมาร่วมงานแล้วก็ร่วมทำบุญด้วย
มีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่
5 4 3 2 ก็เชิญชวนทุกคนนะครับ มาร่วมงานนะครับ Praew Charity 2020 นะครับที่สยามพารากอนนะครับยังเหลือพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับ วันอาทิตย์ก็มาร่วมทำบุญกัน แล้วก็มีศิลปินมาเยอะแยะมากมายเลยมาร่วมร้องเพลงกันนะครับ
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตถามถึงงานแฟนโทเปียที่จะถึงนี้พี่คชามีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะตอนนี้
ได้ครับ สำหรับงานแฟนโทเปียที่กำลังจะถึงมีการเตรียมตัวยังไงบ้าง ก็คือเราก็ต้องเราซ้อมแหละครับ อยู่ในกระบวนการของการซ้อมแล้วตอนนี้ เพราะว่า ชิ้นงานของโชว์ของอะไรที่เราวางแผนไว้มันเสร็จหมดแล้วเหลือซ้อมให้ชินเท่านั้นครับ
มีอะไรพิเศษแบบที่จะแบบแฟน
ผมว่ามันมีนะความพิเศษ น่าจะอยู่ในโชว์ครับ ต้องซื้อบัตรแล้วไปดูนะจ๊ะ
ๆแล้วเรามีแบบว่าอ่ะ แล้วเรามีแบบว่าขิงอะไรแบบคู่อื่นไหมคะแบบโชว์คู่เราอะไรเงี้ย
โอ้ไม่น่าจะใช่ผมเลยครับ ที่จะไปขิงคนอื่นเพราะน้องๆแต่ละคนเขาก็เก่งนะเขาก็มีความสามารถครับ ผมว่า คงไม่ขิงนะคงแบบตั้งใจทำโชว์ตัวเอง ให้ออกมาดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ดีกว่า
อันนี้เป็นพี่ใหญ่สุดในกลุ่มที่เวลาร่วมทำงานกับน้องๆเป็นยังไงบ้าง
เป็นพี่ใหญ่สุดในกลุ่มเวลาร่วมทำงานกับน้องๆเป็นยังไงบ้างก็ โห ปกติดีนะปกติดีนะครับก็แค่จะมีแซวกันบ้างก็จะมีแซวกันบ้างอ้าวโตสุดแล้วนะไม่ใช่น้องคชาเหมือน10 ปีก่อนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ใครแสบสุดในกลุ่ม
ผมว่าแต่ละคนก็มีความแสบที่ไม่เหมือนกันนะครับ มันไม่สามารถวัดได้ว่าแบบเอ้ยใครแสบสุดยังไงผมว่ามันคือ character ส่วนตัวของแต่ละคนมากกว่า
ค่ะแล้วขออนุญาตถามถึง plan ทำเพลงของพี่คชาเองเพลงเดี่ยวในปีนี้จะมีไหมคะหรือว่า
อ๋อน่าจะเป็นปีหน้าเลยครับผมเพราะว่า ในปีนี้เพราะว่าหลังจากแฟนโทเปียแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็มี Be My Boyfriend Concert อีกก็แทบจะไม่มีเวลาทำอะไรเลยครับก็ต้องซ้อมยาวๆยันจบคอนเสิร์ตน่าจะเริ่มอีกทีปีหน้าเลยครับ
ปีหน้าจะปล่อยเป็นเพลงหรือว่าเป็นอัลบั้มแบบใหญ่ๆเลย
กำลังอยู่ในช่วงคุยกับทางทีมอยู่ครับ
อืม
ว่าเอ๊ะแผนปีหน้าของเราต้องเป็นอัลบั้มหรือว่าเป็นยังไงมีไอเดียอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวเรียกเข้าไปคุยกันอีกทีนึงแต่มีการคุยไว้คร่าวๆเรียบร้อยแล้วครับ
พอจะบอกได้ไหมคะว่ามีแนวเพลงอะไรหรือยังคะแบบว่าวาง แนวเพลงไว้หรือยัง
ยังบอกไม่ได้กำลังอยู่ในช่วงที่แบบ กำลังคุยกันแล้วกำลังหาไอเดียกันครับ ว่าเอ้ยเรามีอะไรทางนู้นมีอะไรแล้วแบบมันสามารถมาแชร์กันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เรียกได้ว่าแฟนๆก็จะได้หายคิดถึงแน่นอน
หายคิดถึงแน่นอนครับเพราะว่าปีนี้ก็2คอนเสิร์ตเนาะเดี๋ยวถ้าไม่ผิดปีหน้าเดี๋ยวมีซีรีส์อีกครับที่เตรียมจะ on แต่เขายังไม่ให้บอกว่ายังไง
ค่ะยังไงฝากพี่คชาฝากผลงานแล้วก็การติดตามต่อไป
ก็ฝากผลงานของคชาไว้ด้วยแล้วกันนะครับตอนนี้มีเพลงนะครับชื่อเพลงว่าผิดจังหวะครับร้องกับกวินดีครับก็เข้าไปฟังกันได้ทางสตรีมมิ่งต่างๆครับรวมไปถึง MV ก็รับชมได้ทาง YouTube ครับแล้วก็คอนเสิร์ตแฟนโทเปียที่จะถึงนี้ใครมีบัตรแล้วก็เดี๋ยวไปสนุกกันนะครับส่วนใครยังไม่มีบัตร ซื้อบัตรนะจ๊ะแล้วมาเจอกันนะครับผม
ค่ะอินเสิร์ตแป๊บนึงนะคะ ภาพนิ่ง พี่คชาคะ อีกรูปนะคะ ขอด้านนี้หน่อยนะคะเอาภาพนิ่งหน่อย วิดีโอนะ